นี่เป็นรสชาติแบบจีนแท้ๆหน่อยไม่ไม่ไม่เอาใจคนไทย โอ้นี้อร่อยมากแตกต่างจากที่อื่นแล้วหอมน้ำมันกระเทียมเจียวสุดๆแห่จอครับผมโอ้แต่นี่ไส้แน่นมาก ถ้าเกิดพูดกับเพื่อนต้องใช้คำว่าสุดตีน <laughs> คือตัวเส้นหมี่เส้นบะหมี่ครับพอไปนาบแล้วอะแต่ว่ามันไม่ได้กรอบทั้งหมดไง อร่อยมากเวลาเราไปกินร้านอาหารจีนร้านอาหารเหลาเนี่ยปกติปิดมื้อเราต้องกินอะไรโอนี้แปะก๊วยผลไม้บัวลอยแต่ร้านนี้คือเสิร์ฟไอติมเป็นของหวานแล้วไอติมเขาอร่อยมากจริงๆของแท้นี่คือไว้ทำไอติมล้วนๆครับผม กลิ่นดีมากกลิ่นมีความทุเรียนกวนนิดๆคือผมเข้าใจ